ปูอันนี้นี่
ใช่เหรอพ่อทำไมมันแดงอย่างนั้นน่ะ
เป็นปูเลี้ยงเลยกัน แกน นี่พอเลย
เป็นไงอุ้ยโอ้มันมีกระดาษ
ฮะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันบ้านชมทุ่งอีกแล้วนะครับผมวันนี้ได้ของเด็ดมาอีกแล้วอะไรเอ่ยดูครับภาษาอะไรครับเนี่ยนี่คือของฝากจากคนงามอีกแล้วนะครับของฝากจากพี่พลอยนะพี่พลอยไปญี่ปุ่นนะครับก็เลยได้ตัวนี้มาฝากนะครับขอบคุณพี่พลอยมากๆไปเดี๋ยวเรานำไปหาพ่อกันพ่อน่าจะไม่เคยเห็นนะผมยังไม่เคยเห็นเลยครับของจากญี่ปุ่นเลยนะเนี่ยส่งตรงมาเลยพ่อทำอะไรอยู่ครับ พ่อ ทำอะไรอ่ะเฮ้ยจะไปหาปลาเหรอ
กินไว้แล้วกันมันถึงเวลาแล้วนะจะส่งเลยนะ
เข้าหน้าหนาวแล้วไง
อย่างนั้น
ของฝากจากคนงาม
ของภาคอ๋อหูเรียวอันนั้นหลวงพลอยนี่อีหลวง
เอ๊ะครับพี่พลอยอะไรอะอะไรเคยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
ฮะ
นี่ไง
ตัวอะไรตัวอะไร
โอ้ย ปูอันนี้นี่
ใช่เหรอพ่อทำไมมันแดงอย่างนั้นน่ะ
เป็นปูเลี้ยงเลยกัน
ปูอันนี้ปูญี่ปุ่นมาก
ฮะ
นี่ดูดิภาษาญี่ปุ่นทั้งนั้นอันนี้คือพี่พลอยไปเที่ยวญี่ปุ่น
อ๋อ
ก็เลยคิดถึงเราก็เลยซื้อของฝาก
นี่
จากญี่ปุ่นมา
น้องพลอยนะทางหันของอร่อยของเปียกเนี่ยถ่วงขึ้นมาเฮอโปแล้วขอบผุนนักๆเหนือกว่าผุนนะเนี่ยนะ
ส่งมาเลย อันนี้น่าจะเป็นมันปูหรือเปล่าพ่อมันปูญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ
โอ้ ผมหู้นะครับเกยนะแน่นะ
เป็นรูปปูคือผมไม่ได้ถามนะครับพี่พลอยบอกว่ามีของฝากจากญี่ปุ่นนะรอรับด้วยอย่างเงี้ยบอกแค่นี้ครับ
วันนี้น้ำใจนะจนหมดชุ่มหมดเชียงที่นั้นเนี่ยหันก็ชื่อมาเลยอะ คิดถึงบอกก็คิดถึงตลอดแหละ
เราก็ไม่มีอะไรให้ก็ส่งส้มไปให้
อันไหนรู้
นะ
อย่างนั้นเนี่ย
อันนี้แกดูไหมอะไรอ่ะ
นะกินเลยกินเลย
อันนี้อีกอันหนึ่งครับ เฮ้ยมีตัวหนังสือด้วยนะเนี่ย อะไรอ่ะเป็นกล่องเลย
ปาดเลยเนาะ
ผ่านเลยผ่านเลย
โอ้กินได้คมขนาดนี้โอ้
อะไรอะไรคุณไหมโอ้ยเป็นกระปุกอย่างดีเลยอ่ะ เป็นแพ็กเกจอย่างดีเลยครับ เห็นนี่ก็คุ้นๆเลยครับผม
ย มันกุ้งมันป
มันกุ้งมันปูจากพี่พลอยนะครับอุ้ยกล่องมันสวยมากเลยพ่อ
ูเจ้า สวยเลยเนาะ
อันนี้แช่ฟิตมาครับ
โอ
คือส่งมาเป็นฟิตอย่างนี้เลยดิ
้นี่
อันนี้มันปูทั้งสอง
ฮะ
มันปู
เมียน
โอ้รอบนี้พี่พลอยเอาใจพ่อนะเนี่ยได้กินมันปู <laughs>
สุดยอดเลยมากนะผมได้กินเนี่ย
คือพ่อชอบกินมันปูครับมันปูพี่พลอย
ชอบอันนี้นะ
พ่อชอบกินมาก
โอ้นี่
ผมชอบมันกุ้งจริงๆมันปูอร่อยมากครับ
อร่อย
โอ้ยแพ็กเกจสวยอะไม่รู้ว่าขายเซตอย่างนี้เท่าไหร่นะครับ
เนาะ
ใครสนใจนี่ทักพี่พลอยไปเลยครับทักไปในเพจเลยเดี๋ยวขึ้นรายละเอียดให้พี่พลอยน่าจะขายแบบนี้พอเหมือนเป็นของฝากอะไรอย่างนี้ไหม
เมียนกะอันนี้นะอันนี้มัน
นี่ขอดูนี่หน่อยเขาว่าอะไรเนี่ย
เวลาใส่กวางยังสวยงามดีนะ
อ๋อมันเหมือนของขวัญปีใหม่
ของอร่อย อ๋อกะ
ครับนี่เขามันมีคำกรด้วยปูแปลว่าเจริญก้าวหน้า
โอ
สำเร็จ้ลุล่วงมีเงินไม่ขัดสนนี่ กุ้งล็อบสเตอร์สมบูรณ์วาสนาบารมีรุ่งเรืองมั่งคั่งจักรพรรดิ
โอ้โหสุดยอดเลย
ไก่ ครอบครัวพร้อมหน้าความก้าวหน้าในหน้าที่การงานอ๋อไก่มีลูกมีเยอะอะไรอยู่ด้วยกันเนี่ย
เนี่ยถูกๆถูกน้อย
เป็ดนี่คืออะไรความรักอันบริสุทธิ์นี่
เออเปลี่ยนไปเลยกับเป็นที่เป็นชายเนอะ โอ้มันมีความหมายดูขนาด
ความประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานตรุษจีนนี้อ๋อของขวัญตรุษจี้น
โอ้ โอ ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณครับ
โอ้ใกล้แล้วเนาะใกล้สู่จีนโอ้โห
จริงๆซื้อฝากซื้อเป็นของขวัญให้กันได้เลยนะเนี่ยโอ้แพ็กเกจสวยมาก
หมดเลย
พี่พลอยทำแพ็กเกจสวยเลย
เนี่ยเมื่อเจ้าบอกว่าชื่อไข่มาก
อะ
พอไปทอดเชอหลอกหอมอ่ะหลอกหอมออกแล้วนะเจอหน่อย
ดอกหอมนู่นออกดอกเหรอ
ออกแล้วออกแล้วไปโอ้โหหนักเลยมึงนะ
โอ้ งั้นทำไงดีอะเราจะกินไหนก่อน
เออ
เอ๊ะ
นี่กะคู่ไข่น้อยนะก็อันนี้นะกะ
งั้นเราก็กินรวมกันเลย
กินรวมกันเลย
ชิมอาหารจากญี่ปุ่นแล้วก็ มันปูนี่ก็กินอยู่
กินกะ
อยากกินครับกินกับข้าวสวยร้อนๆนะแล้วก็เจียวไข่ใส่ต้นหอมดอกหอม
กินเลย เจียวไข่น้อยเจียวไข่น้อยหลอกความไป
ไป
เก็บไป
ดูดอกหอมเนาะ
เอาหลอกความก่อน
อ๋อครับไป
พอล้างไข่ไปนี่
ไข่พ่อกำลังเตรียมไว้น่าจะมีการไปหาปลานะครับ
เก็บไข่ ช่วงนี้ ช่วงที่ลงน้ำละ
ช่วงหน้าหนาวจะลงน้ำแล้วครับ
หนาวแล้วนะหนาวเข้าติดเข้าน้ำว่านะปะโท
คือทำไมต้องไปหน้าหนาวทำไมไม่ไปหน้าร้อนคือหน้าหนาวเนี่ยมันน้ำเริ่มลดครับ
น้ำลมรถ
หน้าร้อนก็ไปอีก
ไปอีก
หน้าฝนนี่ก็ลำบากหน่อย
ลำบากครับ
คนไม่ค่อยหาน้ำมันเยอะครับ
นานี่แหละเขาไปให้กินปลาชัวร์ๆอ่ะ
ครับ
เหมาะมา
ไปดูดอกหอมแล้วก่อน
ไปเอาหลอกความมา
โอ้ยพ่อนี่ผักนี้ก็ออก
อู้
เนี่ย ผักอะไรนะตังโอ
พักขี้โวอันนั้นกับ
ผักขี้โวผักตังโอ
น้ำพริกอ่องโป๊ดเท่ากับเฉกับเกี๊ยวผักกาด
ใส่หม่าล่าก็อร่อยมาก
โหเนี่ย ยอดเนี่ย
ยอดผักคาม ผักถั่วลันเตาครับโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้ นี่ เนี่ยเอาหูมาจำเนี่ยไม่ได้กินนะ
ดอกหอมที่พ่อบอก เดี๋ยวอัปเดตหน่อยที่พ่อตัดอันไหนที่พ่อตัดไปล่าสุดอะ
พอตาได้ อันนี้นี่
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ปลูกใหม่
อันนี้ไม่ได้ผูกไหมนี่อันนี้
อันไหนที่พ่อตัด
อันนี้ก็ตัด่
นี ไม่ที่เราถ่ายวันนั้นพ่อตัดอันนี้อ๋อมันโดนอื่นบังไว้เนี่ยกำลัง
อัน มันอันนี้
มันก็ออกใหม่อยู่ครับ
ออกน้อย
แต่ยังไม่ออกเยอะมันไม่กี่วันไงเนาะ
นั่นแหละ
อันนี้ที่พ่อมาชำใหม่โอ้โห
อันนี้ได้หมดอะไร
ที่เราจะเอาคือดอกมันนะครับนี่พ่อถ้าปล่อยไว้มันจะมีเมล็ดพันธุ์ไหม
เอาหลอกมันก่อน
มีเม็ดไหม
มันมาแค่ดี
หรอ
ไม่ดีถ้าเป็นเอาไปจื้อเป็นพันมาได้นะมัน
แล้วไอ้ที่เขาปลูกเอาเม็ดพันธุ์เคยเห็นได้สุ
อันนั้น เป็นเอาหูมันไม่ทำรุนอยู่เปิ้นเอาจื้อมันเมียดมันบานเอา
เอาเม็ดหว่านแล้วปล่อยให้มันมี
ปล่อยให้มันหลอกขึ้นมาก่อนเอาของนั้นแบบมันใจหูมันใจกินใช่ยังอ่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วครับถ้าอยากได้เม็ดพันธุ์มันต้องเอาเม็ดพันธุ์หว่านแล้วก็ปล่อยให้มันออกดอกแต่นี่คือเราปล่อยให้มีหัวแล้วมาปลูกใหม่อย่างเงี้ย
เอาเม็ดพันธุ์บาน ในเขา
เมล็ดพันธุ์มันไม่ค่อยสมบูรณ์
ผูกกินนั่นแหละเขากิน
ครับปลูกกิน
นี่เอานั่น
ไม่มี FC ถามมาว่าถ้าเราปล่อยให้มันดอกเนี่ยแล้วปล่อยให้ดอกมันแก่มันจะเป็นเมล็ดพันธุ์ไหมเป็นได้เหมือนกันแต่มันไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะ
ไม่สมบูรณ์นี่ท้าไว้นะมันกี่แล้วเนี่ยนะมีอยู่นะเม็ดมันนี่นะ
ครับ
นี่
พ่อเคยเอาไว้ดูไหมหรือว่าเขา
เอาไว้ละมันมาแค่มันหนักสมบูรณ์มันมาเต่งเยอะ
อ๋อไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ นี่
เอาเลย
มันจะหวานหวานคุณผู้ชม
โอ้หวานเลย
ดอกหอมดอกหอมโอ้ยนี่ยาวมากพ่อ
นี่ เอากะ
ขออ่อนยาวๆนี่หน่อย
ยาวนะกะเอาเนี่ย
เนี่ยน่ะดอกนี่ยาวที่สุดแล้ว
โปดโทนี่อย่างเนินเนี่ยนะ
พ่อลองวัดแขนดูดิ
โปดโท
โอ้โหนี่ยาวเลย
เนี่ยความกำออกมาสีกำหน่อยเนี่ย
หอมก่ำก่ำก็คือม่วงนะครับนี่
สีม่วง
ก็คือเดี๋ยวเราจะเจียวนะครับเจียวใส่ไข่มันจะออกหวานๆนะเหมือนหัวหอมเลยครับ
เพราะว่าถ้าไปชื่อความมาแล้วมันออกงอกอย่างเพราะประจำไปเถอะ
ครับ
มันอะไรกินนะมันไล่นะ
ถ้าเรากินไม่หมดเนาะกินไม่หมดเริ่มมีงอกก็ชำดินอย่างนี้เลย
จริงๆมันมีงอกออกมาเข้าไปจำเลย
ครับ
เข้าไปจำเลยแหละหลอกก็เลยกินไวก็เลยกินนี่นี่
นี่โอ้ยอวบๆเลย
โอ้โห มันใจยากนะของกินเนี่ยอันเนี้ย มันอร่อย
อร่อย
อันนั้นมันปลอดสารตัวมันมีใช่ยังเถอะ
ครับ
อันนี้เนี่ยใช้น้ำเหรอเนี่ยนี่
ถ้าปลูกไว้กินอย่าปลูกเยอะครับปลูกเยอะแมลงจะมา
มาเอานับหน่อยเดียวนั่นแหละเนี่ย
ปลูกเท่าที่จะกินใช่
มันประมาณ10 กว่าโหนี่โปเลี้ยวเวลาตำครับ
ครับ
ตำเตียงตำส้มกาขนมชิ้นขนมยังกับไรหมดอ่ะเนี่ยไหวมันอ่ะ
ครับ กินกับน้ำพริกก็ได้ทำน้ำพริก
ไรหมดอ่ะ
โอ้ผักคามออกเยอะกว่ารอบที่แล้วนะพ่อ
โอ้สุดยอดนะ
มันเป็นชุดเดิมเหรอที่เราเด็ดไปเหรอ
ชุดเริ่มกันถ้าเพราะว่าถ้ามันออกมาสักหมอกคืบหมอกคืบคือว่าเขาตกเลียด ทาเลียดมันแตกยอดเลยอ่ะ
อืม ครับ
ถ้ามันไปทางหน้านี่เจ้า ไปคือ
ยาวไปเรื่อยๆแก่ไปเรื่อยๆเนาะผักคามคือถั่วลันเตาแบบกินยอดนะครับมันจะมีดอกนี้
ไป
แบบนี้ปล่อยกินหัวมันได้ไหมลูกมันได้ไหมพ่อ
ไหนมีอยู่มันเถอะมันมาเต็มที่นะ
มันไม่ค่อยเยอะเนาะมันจะมีพันธุ์แบบกินลูกมันกับกินยอดนะแบบนี้คือกินยอดครับ โหยเยอะเยอะ
ถ้าพักออกมาอีนะเขาพัดนะโอ้โหเหมาะเลยหนุ่มหนุ่มนะนี่
เออนี่ไง อ๋อนี่ไงลูกมันครับ
ทางออกมาหน่อยมันออกพัดนะ
ผัดเนาะ
อันนี้ก็ไล่นั่นเนี่ยนะคู่รถไข่อ่ะโอ้โหเดี๋ยวก็เหมาะเลย
ผักขม ผักขมเขาเคยบอกอยู่ผัดใส่ไข่
เป็นของกินนั่นน่ะ
ครับไปแล้วผัดหอมก่อน
ปวดละเอาเลยก่อน
เนาะ โอ้ส่งมาไกลนะเนี่ยจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับวันนี้สนับสนุนโดยน้ำมันปู
ไปนะ มันปู
พลอยโฮมเมดนะครับแล้วก็อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ของฝาก
พลอย อันนี้เคยกินละ
อันนี้เคยกินอร่อย
อันนี้เคยกินอร่อยนะเนี่ยนะสุดยอดเลย
แต่อันนี้ไม่เคยเห็นหน้าตามาเลย
เนี่ยในเคยเห็นอันนี้
เดี๋ยวต้องรอเปิดดูกันครับมาเริ่มนี่ก่อน
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
ดอกหอมที่เราไปชำไว้นะครับเนี่ยมันจะออกดอกนี้
โอ้ หมดที่นี่
ดูดิยาวไปถึงนู่นอ่ะ นี่
เนี่ยลูกกำลังพิจารณาเอาโคใส่ไข่เนี่ยมันสุดยอดเลยอ่ะ
คั่วใส่ไข่ก็คือเจียวใส่ไข่เลยครับง่ายๆอันเล็กๆนี้เลยเนาะ
นี่ค่ะ
เอาดอกด้วยเนาะ
เอากระหลอกหอมเลย
บางคน
หอมนะ
มีคนมาคอมเมนต์นะบอกว่าดอกนี้อร่อยเลย
อร่อยอร่อย นี่
ใส่หมดนี้เลยนี่
นี่ นี่ครับ ถ้า
ง่ายครับวันนี้
ผูกก็เลยกินจริงนู่นนี่ของจริงมาละวันนี้ อู้เว้ย
ปรุงด้วยอะไรบ้างครับเกลือชูรสเนาะ
โอ้สองอย่างโปเลี้ยว
แค่เกลือชูรสครับ
เขามิ่นเฉยนั่นเลยนะ
<laughs> ขมิ้นไม่ใส่ถั่วเน่าไม่ใส่
ไม่ใช่ต่อไป
ไข่
พังเสียงก่อน ทางพรอบเหมา
มันมีลูกมีตัวใช่ไหม
<laughs> พอคิดถึงถ้าไข่ในก็คิดถึงเมื่อเป็นเด็กอะไข่ข้างห้างมาโมกกินเพราะมันแตกอะ <laughs> ทำหูรู้
ส่วนใหญ่ ไข่ค้างหางก็คือไข่ที่มันไม่แตกมันไม่ออกเนาะ
ไข่ข้างห้างเขา เอา มาโมกไผ่อะแล้วก็นั่งหินก็เลยแตกปั๊ม <laughs> เขาเหม็นทั้งตัว
เหม็นไหม
เหม็นก็ไม่ได้พูดโทษหรอเนี่ยเหมือนหูอย่างนี้เนี่ยหรอทำไมวะนะโอ้นี่ นี่ครับโอ้โหโอ้ย เด็กสมัยโบราณมันเริ่มหูอย่างทำไมนี่เดี๋ยวโทษ นี่ ปั๊บพอแล้ว5แกน ชูรสน้ำสนักอะไรประมาณนี้พอ
โอ้ช้อนเลย
<laughs> ใส่อีกกินอะไรก็หาเนาะ
ไม่ได้ละ
เดี๋ยวไข่เนี่ยนะนี่
จริงไข่ห้ามใส่ชูรสเยอะครับนิดเดียว
ทำเส้นนัก นี่เดี๋ยวพอแล้วคือความนักประมาณนี้
ครับผมหมักด้วยเกลือชูรส
เอาละ นี่ครับโอ้โหพอ
ครับ
นี่
เข้ากัน นำไปเจียวครับผม
เอาเลยครับนี่โอ้ยนี่ครับกระทะลงเตาก่อนนะครับต้องแบบนี่ กระทะลงเตาก่อน ใส่น้ำมันลงไปครับพอแล้วเนาะ
โอ้ยยัง เดี๋ยวเจียวไข่ที่ต้องยอมใส่น้ำมันเยอะหน่อยนานๆกินที
<laughs> เอา
โอ้น่าจะได้แล้วพ่อ
ได้ละได้ละมาเอาเลยครับโอ้โทษนี่
ดู พร้อมแล้วครับ
มาโทษใส่ลงไป
เฮ้ย นู่นน้ำมันกับไข่ก็พอกันโอ้ย
โอ้ย
ฟูแน่นอนครับผม
โอ้ โอ้เรียนทำหาเว้ยเอา
ไม่มีติดก้นหม้อครับเฮ้ยรู้ว่าติดแล้วพ่อนะ
ไม่ติดไม่ติด
ให้ด้านนี้สุกก่อน ไม่รู้ว่าจะกลับได้หรือเปล่าครับ น้ำมันนี่แบบจัดเต็ม
<laughs> นี่
โอ้เป็นแผ่นอยู่นะพ่อ
เดี๋ยวเทียนกันเดี๋ยวนี่นอน
กลับด้านได้อยู่กลับด้านได้อยู่เอาเลยอ่ะ
เอา เอาแล้วเอาแล้ว
ลองดูครับลองดู
นี่ก่อนกะนี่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 
ช้อน มันเล็กนะครับช้อนมันเล็กนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นแผ่นหรือเปล่า ฉีกไปแล้วครับ ปึ๊บ
นี่
อุ้ยไม่แล้วคุณอ่ะ
ฮะจับแล้วก็มาประมาณนี้กะ เอานี่
สองแผ่นแล้วครับจากแผ่นเดียวกลายเป็นสองแผ่นแล้วครับ
เอาแผ่นเอาแผ่น
อีกด้านหนึ่งครับผม ไม่ใช่ไข่เจียวเพราะมันต้มไข่ <laughs> ไข่ต้มน้ำมัน
มันเหมือนไข่แก๊สอะไรอย่างนี้นะมัน
ได้อยู่นี่ก็
ไล่ๆกัน
ร้อนอยู่เพราะ
หอมแล้วหอมแล้ว
เกลี่ยน้ำมันออกก่อน
นี่กันนี่
นานๆทีครับขอกินแบบจัดเต็มหน่อยไข่เจียวมันต้องแบบนี้ครับ
อันเดียว
ทอดเงี้ย ปึ๊บ โอ
โอ้โห้
ย
เนาะนี่
ไปครับ ดู
หอมขนาดนี้
ไข่เจียวดอกหอมครับง่ายๆมาเดี๋ยวเราไปดูอาหารญี่ปุ่นของเราก่อนเป็นไงไม่รู้ครับวันนี้ง่ายๆครับผมไข่เจียวอันนี้มาจากญี่ปุ่นนะ
อร่อยอร่อย ทางญี่ปุ่นโอ้โห นี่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 
เฮ้ย
แล้ว
พ่อดู มันปูหรือเปล่าดำๆนี่เฮ้ยเป็นงี้ทีแรกนึกว่ามันจะแดงๆเป็นไง
ฮะ นี่เป็นแบบนี้ ออกกลิ่นปู
กลิ่นปูเหรอ
โอ้
มีกลิ่นปู
กลิ่นปูหอมขนาดละ
ไม่รู้ว่าต้องไปทำสุกอีกหรือเปล่าเนี่ยผมว่าน่าจะกินได้เลยเนาะ เขาได้นึ่งแล้วถ้าใส่กระป๋องมาได้นึ่งแล้ว
ใส่ไล่แล้วประมาณนะนึ่งแล้วกะนึ่งแล้วกะพอเลย
เป็นไง อุ้ยโอ้มันมีกระดาษ
ฮะ ดีจริงๆครับนี่โอ
อ๋อมีกระดาษโอ้ข้างในเนื้อละเอียดเลย
้เมียมจันอยู่นี่ โอ้โห
อันนี้กระดาษที่ไม่กินนะ
เนี่ยไม่กินดีละพวกตักกระดาษเมื่อกี้มันเข้านี่เอาเนอะเอาเนอะเอาเนอะ
โอ้เป็นมันนุ่มหรือแข็งพอเป็นไง
นุ่มนุ่มนี่นุ่มนี่นี่เห็นเนาะ
ครับ
โปโทนี่ ผมกว้านหนูสองก้อน
ดำๆมันเป็นดำๆนะ
โอ้หอมขนาดละ
หอมปู
หอมปูนะแต่กินกินอย่างเนอะ
กินปูเนาะ
โอ้โหกินปูกินปูอันนี้เดนี่นวลเดียวนี่เอา
อันนี้ของพี่พลอยครับเคยกินอยู่แล้วครับอันนี้อร่อยแน่นอน มันปูครับ
โอ้โทมันปูเลยนะ
ผัดทรงเครื่องแล้วครับมีรสชาติแล้ว
โอ้ โทนี่
เละลายอย่างพอเนี่ยนี่แช่มาแบบฟิตนะ
ลายละลายละนี่เอาเนอะ นี่
นี่
โปโท
อันนี้มันยังแข็งอยู่นะครับปล่อยให้ละลายกว่านี้หน่อย
แข็งอยู่นะนี่นะ ลายหน่อย
อันนี้เคยกินอยู่ครับอันนี้อร่อยแน่นอน
อัน นั้นก็เหมาะกับเดียวอ่ะนี่นะ
เนี่ยกินกับข้าวสวยร้อนๆเหมาะ
นี่ โปโทเอาละในความขนาดนี้นะ
พลอยโฮมเมดครับอ่ะพ่อชิมหน่อยก่อน
ปล่อยลองจิ้มไปเลยก่อนอันใหม่เลยก่อน
อันใหม่อ่ะของใหม่นะ
เอาแถวโซ่หน่อย ประมาณนี้นะนี่นะทำอิ่มหู้เลย
เฮ้ยคำใหญ่เลยอ่ะระวังเค็มนะพ่ออ่ะลองดูครับคำแรกครับผม
หู้รสชาติอะไรกันนี่
ไม่รู้เขาทำสุกหรือเปล่าอันนี้ได้กินได้อยู่ เป็นไงครับ
อี้ก่าเหมาะขนาด อี้ก่าเหมาะขนาด อี้ก่าเหมาะขนาดโอ้ได้เพียงอย่างเนอะหอมหอมปู ออกมัน นะก็มันคล้ายๆอย่างไง คล้ายๆเลือด
เลือดไก่เหรอ
เลือดไก่นุ่มๆมันอ่ะ
นุ่มๆเหรออ๋อ
หอมขนาดละ
โอ้มันนุ่มมันนุ่มเหมือนเลือดไก่นุ่มๆออกมีความหวานเค็มไหมเค็มไหม
ออกหวานๆหน่อย โอ้ที่กำลัง เข็มจับอะไร
ออกหวานเนาะ
ออกหวานหน่อย
หวานแล้วก็หอมปูเหรอ
หอมปู
ลองข้าวกับข้าวดูเป็นไงเป็นไง
โอ้โห ทอดเหรอ นี่หนึ่ง กับข้าวก่อนเอา ฮะ
ข้าวอะไรกับข้าว
กับข้าวดีขนาดละโฉยๆเนี่ยนะ
แล้วเนี่ยมันคล้ายกันไหมคล้ายกับตัวนี้ไหม
มันคล้ายกันได้มันอย่าง
อ๋อ
นี่ก็ไม่เอานี่ก่อนเนอะนี่ก่อนนะนี่นะนี่นะอันนี้ใส่เข้าเลยนี่นะ
คลุกข้าวครับ
นี่
เราชอบกินแบบนี้นะครับมันปู เป็นไง
อี้ก่าเหมาะขนาด อี้ก่าเหมาะขนาด อี้ก่าเหมาะขนาดนี้ก็โทษโทษ
โอ้ยอีกอ่ะมัน
อันนี้แบบยังอันนี้ออกมันหนักหน่อยนี่นะ
อันนี้มันกว่า
อันนี้มันกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวรสชาติแตกต่างกันเลยอะ กิน
แต่ถ้ากินกับข้าวอันไหนเข้ากันหรือว่าเหมือนกัน
แต่กินกับข้าวแล้ว อันนี้เข้ากว่า
เอาเหรอ
อันนี้ก็เข้าอยู่ในรสชาติน่ะ
มันคนละอย่างเนาะ
เมื่ออย่างอ่ะ
เอาลองนี่หน่อยนะไข่เจียวเราโอ้โหเดี๋ยวตกกระป๋องไข่เจียวไม่ได้นะ
โปโท
อันนี้ทอดแบบกรอบๆเลย
ตองอีนี่นะครับโปโทขอใจมือขอใจมือ นี่
เหมาะ ดูก็รู้ว่าอร่อย
อี้ก่าเหมาะขนาดโอ้โทนเนี่ยก็เข้ากันเลยโอ้ ไม่มาถามดูแบบ
อืม
อร่อยทุกอัน
ครับ
อันไหนมาจากญี่ปุ่น อันไหนมาจากกรุงเทพอันไหนมาจากเมืองผาง
เมืองฝาง
<laughs> เอาละครับนี่ก็เหมาะเลยเนอะนี่ก็เหมาะนะโอ้โห
อืม
ปล่อยลูกลูก
มีกับพริกด้วย
เอาเนี่ย
มาไม่ไหวแล้วครับผมเอาอีกคำหนึ่งว่า
เยี่ยมกันเยี่ยมกัน
ไปนั่งกินด้วยแล้ว สะใจ
โอ้โหขอบคุณน้องพลอยนะ ของอร่อย คิดถึงปัวก็ขอบคุณน้องนักเธออยู่หลีมีชูเพื่อร่ำเพื่อรวยเพื่อแข็งแรงแข็งดีในสุขภาพนั้นเงินคำไหนมาเทมาน้องพลอยเนอะ
ลองปูญี่ปุ่นนี้ดู
ลอง
เปล่าๆเลย
<laughs> นั่นรสชาติเลย
มันนุ่มๆเนาะ
มันนุ่ม
มีความหวานไม่เค็มเนาะออกหวาน
เค็มออกหวานนิดหน่อย
แล้วกินปู ทั้งส่วนไหนของมันอะไข่มันหรอมันมันเหรอ
พวกเขียนบอกนั้นเป็นไข่อะไข่ก็มัน ไข่มัน
มันหอม
หวานหวานหน่อยแล้วก็ มันอยู่นะ
อืม
นี่มันกินปูก็หอมอยู่เนอะ
หอมพี่พลอยดู หอมพี่พลอยมันจะหอมที่เหมือนเจียวกระเทียมอ่ะ
นั่นแหละ
เหมือนผัดอ่ะ ถ้าผมว่านี่ มันกับข้าวเข้ากว่า
ใช่
อันนี้มันก็หอมปูครับ เดี๋ยวมันต้องกินขนมปังไหมกินกับอะไรไม่รู้เนี่ย มันออกหวานๆเนาะ
ออกหวานนิดหน่อย แต่มันอยู่
อร่อย หอมปูมาก กระเทียมเจียว ไม่ใช่ไข่เจียว
ไข่เจียว
อร่อยทุกอย่างเลยวันนี้
โอ้มาครบเลยอ่ะ
ของพี่พลอย
เอา หมดเดียวแบบนี้
อันนี้แบบไม่อวยนะสำหรับผมนี่ถ้าได้เลือกกินได้อันเดียวกินกับข้าวนี่ผมเอาของพี่พลอย
เนี่ย
อันนั้นก็อร่อยไม่ใช่ไม่อร่อยแต่มัน
ยัง
ไม่ใช่รสชาติบ้านเราอะเนาะ
เนี่ย อันนี้นะ ไอ้ผมยัง
แต่ความนุ่มเขาสุดยอดนุ่มมาก ไม่รู้เขากินกับอะไรครับ
อันนี้กินปูมันแห้งอยู่นั่นเลยนะครับเวลาเขากินอ่ะเนี่ย เราต้องเอียใส่หู้อ่ะ นี่ กินปู ความอยู่ นี่ก็หม้ออยู่ ในวันนี้ อันนี้นะถ้ามีเนี่ยก็กลับเข้าก็ไล่ละ
ครับ
มันปูลงไฟนะ
เหมาะ
เอาเลยปิดท้ายครับ เต็มที่เลย
สะใจมาก วันนี้ได้กินแบบ ของแปลกครับ ของแปลกอร่อยดี อันนี้ไม่แปลกกินบ่อยแล้วแต่อร่อยมาก
อร่อย
วันนี้ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปอุดหนุนพี่พลอยนะครับ น้ำพริกไม่ใช่น้ำพริกมันปู
มันปู
จะมีมันกุ้งด้วยนะครับเป็นเซตแบบไหนก็ลองไปติดต่อพี่พลอยดู
ไม่เป็นกุ้งนะมันกุ้งมันปู
มันกุ้งมันปูแต่รอบนี้แปลกมามันปูอย่างเดียว
ใส่ลืมก็
โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับมันปูแล้วก็ มันปูอย่างว่าปู
ญี่ปุ่น
ปูญี่ปุ่นเนี่ยน้องพลอยส่งมาให้นะครับพอได้กินละดีอกดีใจละ
อย่า ลืมไข่เจียว
ทำไข่เจียวด้วยนะครับเพราะเราเหมาะกันหาทุกอย่างเลยวันนี้
ไข่เจียว